ค่ะมาที่บรรยากาศวันแรกของการเปิดจำหน่ายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดขอนแก่นสุดคึกคักค่ะเหรียญทองคำขัดเงาราคาเหรียญละ ห้าหมื่น บาทและเหรียญโลหะสีขาวมีเท่าไหร่ก็ขายหมดเกลี้ยงนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าทีเดียวขณะที่เหรียญเงินขัดเงาค่ะราคาเหรียญละ สามพัน บาทเหลือเพียง สี่สิบ เหรียญเท่านั้นค่ะ วันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดจำหน่ายจ่ายแลกและรับจองเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สุรทินกรีดำรงศักดิ์ธนารักษ์พื้นที่ขอนแก่นเปิดเผยว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างดีมีประชาชนมาเข้าแถวรอตั้งแต่เช้าบางส่วนค่ะก็โทรมาจองก่อนแล้วก็เข้ามารับเหรียญนะคะในช่วงสายซึ่งส่งผลให้เพียงแค่ในช่วงเช้าเนี่ยก็จำหน่ายจ่ายแลกเหรียญหมดไปหลายประเภทเลยค่ะโดยทางจังหวัดขอนแก่นนะคะได้รับการจัดสรรเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกทองคำขัดเงินราคาเหรียญละ ห้าหมื่น บาท ได้รับจัดสรรมา ห้า เหรียญเท่านั้นค่ะเหรียญโลหะสีขาวขัดเงินราคาเหรียญละ สองร้อย บาทได้รับจัดสรรมา สองร้อย เหรียญ เหรียญโลหะสีขาวราคาเหรียญละ ยี่สิบ บาทได้รับจัดสรรมา ห้าพัน เหรียญค่ะ ซึ่งเหรียญทั้งสามประเภทนี้นะคะจำหน่ายหมดตั้งแต่ช่วงเช้าตอนนี้เหลือเหรียญโลหะสีขาวราคาเหรียญละ ห้าสิบ บาทเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญเท่านั้นนะคะแล้วก็เหรียญเงินขัดเงาราคาเหรียญละ สามพัน เหรียญ สามพัน บาทเนี่ยเหลือเพียง สี่สิบ เหรียญเท่านั้นเราไปฟังเสียงธนารักษ์พื้นที่ขอนแก่นดร.สุรทินกรีดำรงศักดิ์กันค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับในส่วนนี้นะครับซึ่ง วันนี้เป็นวันที่ประชาชนมาจ่ายแลกเป็นจำนวนมากนะครับและสิ่งสำคัญคือปัจจุบันเนี่ยเอ่อเหรียญที่ระลึกเนี่ยได้หมดลงแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเหรียญยี่สิบบาทหมดแล้วนะครับถ้าหากสนผู้ใดสนใจก็สามารถมาจ่ายแลกเหรียญได้นะครับที่กรมธนารักษ์ นะครับถนนพระรามหกในส่วนของต่างจังหวัดก็จะมีสองสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ จังหวัดทั่วประเทศนะ
ประชาชนที่สนใจเหรียญกระสาบนะครับที่ระลึกเนี่ยยังสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ขอนแก่นตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับและก็ที่พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นถนนกลางเมืองตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและสำหรับเหรียญทองคำเฉลิมพระเกียรติราคาเหรียญละ หกหมื่น บาทสามารถจองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรมธนารักษ์ถนนพระรามที่ หก กรุงเทพมหานคร หรือทางเว็บไซต์แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของทางกรมธนารักษ์ครับ